อันนี้ยอมรับนะว่า ยอมรับนะงง เขาไปจ่ายค่ากับข้าวร้านอาหาร ผมไม่รู้ว่า มันเป็นเขาตื่นเต้นอะไร ผมไม่รู้ว่าเขาตื่นเต้นอะไร ตื่นเต้นที่จ่ายค่ากับข้าวได้ เพราะว่ามันจ่ายตังค์อยู่โต๊ะนั้นไอ้เคาน์เตอร์ก็เลย ตื่นเต้นอะไรวะ แค่จ่ายแค่สแกนจ่ายได้ ตื่นเต้นอะไร ก็คิดอยู่ในใจว่าอ๋ออาจจะเป็นครั้งแรกที่ เขาไอ้เคยจ่าย ส่วนมากเขาจะเป็นลูกน้องหรือเปล่าเจ๊เขาแบบว่า ไม่พาลูกน้องมาหรือเปล่า เราก็ยังมองเขาเป็นโอ้เป็นเจ๊แบบว่ามีลูกน้องเดินตามไง เพราะเขาแบบว่า คุยโทรศัพท์แล้วไงโอ้ยสัมภเวสีรับไม่ได้เหรอเล่านิทานให้ฟังใจเย็น แล้วทีนี้ <coughs> ก็เขาออกไปดูบุหรี่ เขาออกไปดูบุหรี่ข้างนอก คุณรู้ไหมครับ คนที่ไม่ชอบแต่ฝืน ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาจะเกลียดเกลียด เกลียดที่สุดก็คือ คนดูดบุหรี่ คนดูดบุหรี่ ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ จะ <coughs> เป็นคนเกลียดที่สุดคือเกลียดคนดูดบุหรี่ ผู้หญิงคนหนึ่งจะชอบด่าผู้ชายตลอด ด่าคู่ชีวิตเขาตลอดว่ากูเกลียดมึงกูเหม็นแม่คนที่เกลียดคือเกลียดจริงๆนะทุกคน คนที่ไม่ชอบกลิ่นบุหรี่นะ เหมือนไอ้ไหลนี่ไอ้ไหลได้กลิ่นบุหรี่นี่ปวดหัวนะ ขนาดดูดอยู่ไกลๆนี่ปวดหัว คนที่เกลียดแต่ก็อดทน อดทน สาวผมทองเขาเดินออกไปปุ๊บเขาก็จะดูดบุหรี่ แล้วผู้หญิงคนหนึ่งก็ยืนคุยโอ้โหแหมเวลาผู้ชาย เวลาคู่ชีวิตมึงดูดแม่งด่าชิบหาย แต่นี่เพื่อเงินเพื่อเงินเพื่อเงิน แต่นี่เพื่อเงินทนได้ทนได้ มึงเปย์กูมา มึงเปย์กูมามึงเปย์กูมากูทนได้กินบุหรี่เนี่ยกูทนได้ แล้วทีนี้ก็บ่นนะ มันแพงอ่ะ กินเนี่ยโอ้โหหลายตังค์อ่ะ มันแพงแบบไม่โอเคเลยอ่ะ เราแบบไปซื้อกินดีกว่าไหมซื้อกับคงกับข้าว ซื้อกับคงกับข้าวไปกินที่บ้านอ่ะโอ้ย4-5,000เนี่ยกินอ้วกแตกอ่ะ ไม่ชอบมาแบบนี้อ่ะไม่ชอบมาแบบนี้ไปที่อื่นดีกว่าแบบไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์อะไรกินแบบก็ไปกินที่บ้านอ่ะ กินแล้วก็นอนแบบประหยัดกว่าเอาละครับ ตอนนี้เริ่มมีโมเมนต์ประหยัดแล้วครับ <laughs> เราก็มองแล้วก็ก็ดีนะก็ดีก็คือ ก็ดีปลอดภัยในชีวิตดี เพราะว่าอะไรรู้ไหม กินเหล้าเมากินเบียร์เมาแล้วมาขับรถผมก็บอกเขาก็คิดดีนะ เขาก็คิดดีนู่น ที่ให้กินเยอะแยะจะมากินยังอยู่นี่ ผ่านไป ครั้งแรก ครั้งแรกที่เราได้เจอกันวันนั้น เธอทำให้ฉันงงจนกูเอามาคุยกัน ทีนี้ ครั้งแรกเจอกันครั้งแรกมันก็เจอข้อพิรุธเยอะแยะมากมายที่ผู้หญิงคนหนึ่งมันถามเฮ้ย ไหลแหวนของปลอมบ่วะ แหวนของปลอมคักๆว่ากูว่าแหม กูว่าแหวนปลอมวะเฮ้ยโอ้ยกูว่าแล้วมันไม่มีใครที่แบบว่า เอาแหวนมาโชว์เยอะขนาดนั้นหรอกจะมาโชว์ทำไมกูว่าของปลอม เออว่ะ เฮ้ยเขาดีใจแล้วว่าสแกนจ่ายค่ากับข้าวไม่กี่ตังค์วะเอ้ยอย่าไปคิดอะไรมาก มันเริ่ม ผู้หญิงคนหนึ่งก็เริ่มเอ๊ะอยู่ในสมอง เอ๊ะอยู่ในสมองแต่ไม่กล้าพูดต่อหน้า เอ๊ะอยู่ในสมองแต่ไม่กล้าพูดต่อหน้า เฮ้ยแบบว่านี่อย่างว่าแบบโอ้ยกูแบบ โอ้ยอยากมานอนเฮือนกูแบบกูรำคาญแหม กูรำคาญกูแบบ โอ้ยอยากมานอนเฮือนกูอีกเฮ็ดจั่งใดวะ โอ้ย เดี๋ยวรอบหน้าเขาสิมานอนเฮือนกูอีก กูก็สิปฏิเสธจั่งใดวะเฮ้ย ใจเย็น รีสอร์ทเยอะแยะ รีสอร์ทเยอะแยะ นั่นแหละทีนี้เป็นยังไงครับพี่น้องเอ๋ย เขาอยากสนิทแล้วทีนี้ ผมไม่รู้ว่า เขาเปย์ไปเยอะขนาดไหนถึงอยากจะนอนถึงมานอนบ้านได้ แต่ก็มีการเปรยๆว่าอยากจะมานอนบ้าน อยากจะมานอนบ้านจากนั้น อ้าว ก็พาไปนอนที่ น่าจะเป็นรีสอร์ทอะไรที่ที่หนึ่งแต่มันก็ไกล มันก็ไกลแต่คนบางคนผู้หญิงบางคนมันปิ๊งไอเดียเว้ย ผู้หญิงบางคนมันปิ๊งไอเดียเว้ย มันอยากจะมานอนใช่ไหม มันอยากจะมานอนใช่ไหมวะ เออมันอยากจะมานอนมันอยากเดี๋ยวกูคิดใหม่ก่อนกูคิดก่อน ฮัลโหลอะไร ว่าไง เออกูคิดจริงสิวะ เออว่ะกูคิดออกแล้วไหม ไปถมดินไหมสู ไปถมดินถมดินถมดินไปปั๊บแล้วก็เทเสาสี่ต้น แล้วก็เอาบ้านน็อกดาวน์มาลงเลยเออว่าก็เฮ็ดห้องน้ำก็เจาะบาดาล ติดถนนลาดยางอีกดิ ว้าย กูนี่แม่งฉลาดอีหลีให้มันมาเลยทีเนี้ย โอเคโอเค นั่นแหละเขาไปซื้อนั่นอยู่ เขาไปตลาดใบพงใบพานน่ะเขาไปซื้อกุ้งซื้อนั่นอยู่มึงมากินน้ำเลยเด้อ เอามึงมากินน้ำแหน่มึงมาเป็นหมู่นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ เออเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวกูเอิ้นเด้อ เออซื้อมาอยู่แล้วลีนั่นน่ะ โอเคโอเคเอาความคิดกูนี่แจ๋วเลยกูสิล่อให้มันซื้อบ้านนอกดาว <laughs> เป็นได ผมก็ไม่รู้ว่าใครร้ายกว่ากัน เออมึงรวยบ่มึงอวดรวยบ่มึงอวดรวยใช่ไหมเออกูจะถลุงมึงแล้วทีนี้ ความคิด ตั้งแต่แรก ไอ้ไหลมองแล้ว คบกันบ่ยืนดอก สองคนนี่คบกันบ่ยืนดอกเพราะไม่ได้คบกันเพื่อความจริงใจไม่ได้คบกันเพราะความจริงใจเขาไม่ได้คบกันเพราะความตั้งใจที่จะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่ มึงมีเงินใช่ไหมกูจะถลุงมึง <laughs> เพราะว่าเขาอยากมานอนเขาอยากมานอนบ้าน แต่ไอ้นี่มันเป็นคนขี้รำคาญ มันเป็นคนขี้รำคาญคน มันเป็นคนขี้รำคาญคนเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันชอบเถียงกันกับ อดีตสามีของใครบางคนนั่นแหละชอบเถียงกัน เล็กๆน้อยๆมันจะอด คือจะมาปั้นหน้าปั้นโหนกกันไม่ได้ไง คือแบบที่รักชงกาแฟให้หน่อย ที่รักทำกับข้าวให้หน่อยที่รักกวาดบ้านให้หน่อยคือจะมาแบบแสดงละครช่องสามอ่ะ ต่อหน้าสาวผมทองก็คงแบบฝืนๆอ่ะมันไม่คือไงมันไม่คือวิธีการของเขาก็คือ ให้มึงสร้างบ้านนอกดาวให้กู เซ็ตกูแท้มึงเซ็ตกูแท้ ครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกเขายังไม่ได้กลับง่าย ก็เลยไปที่ ไปซื้อกุ้งซื้ออะไรมาใช่ไหม ก็ไป ที่คอก เลี้ยงสัตว์ บ้าน สโนน้อยเรือนงาม ไปนั่งแดกอยู่ที่บ้านสวนบ้านสวนไหนผมก็ไม่รู้นะ ไปนั่งแดกอยู่บ้านสวนมันมีความสนุกสนานไหม No No ไม่มีความสนุกสนานมันมีแต่เรื่องจับผิดกัน มันมีแต่เรื่องจับผิดกัน หนึ่ง กับข้าวที่ซื้อมา กับข้าวที่ซื้อมา มันเป็นกับข้าวบ้านๆมันเป็นอะไรที่แบบว่า คือผู้หญิงคนหนึ่งคิดว่าจะมีการซื้อกับข้าวมาแบบว่าหรูเลิศสแมนแตน ไม่ใช่ครับ เป็นกับข้าวบ้านๆ <laughs> อันนี้ใครบางคนก็ไปเล่าให้ฟังเฮ้ย มึงซื้อมาอย่างมากุ้งแบบ ตัวน้อยๆแม่กุ้งแม่กุ้งกับตัวน้อยๆโอ้ยหอยคงหอยแครง กูแบบ กูคิดว่าแบบว่าคือแบบว่าแบบคือสิแบบคล้ายๆ FC แบบพอพระเอกเลยมันเอกซื้อกุ้งตัวใหญ่ๆนะกูอยากแบบโอ้ย ไข่ที่หน้ากูว่ะปลาหมึกไม่สู่กุ้งโอ้ยกูอยากฆ่า กินซุมื้อ FC พอพระเอกเลยไม่นางเอกโอ้ยซื้อแต่ของดีๆมาแม่สู่เอ้ย คุณรู้ไหมตอนนั้นอ่ะ ตอนนั้นก็ FC พ่อพระเอกและแม่นางเอกก็สายเปย์เกิน สายเปย์เกิน ยังจำเรื่องตอนนั้นที่ไอ้สามชั้นซื้อกุ้งตัวใหญ่ๆมาไหม สามชั้นซื้อกุ้งตัวใหญ่มาให้ ไข่หน้าย่างน่ะ ลูกของพ่อพระเอกและแม่นางเอกย่างมีแต่กุ้งใหญ่ๆ ใครบางคนก็คิดว่าเฮ้ยมึงต้องกุ้งใหญ่ๆบ่กุ้งมังกรกับกุ้งพญานาคอะไรสูงตัวใหญ่ๆนะเริ่มตังหงิดใจเอ้า ไอ้ไหลก็บอกว่า จะไปซีเรียสอะไร ซีเรียสอะไรกับกุ้ง ไปซีเรียสอะไรกับปลาหมึกกับปูเอ้ย กินกินไปหนาแต่มันไม่พอใจมันไม่พอใจเพราะ ใครบางคนไม่พอใจ แต่นี่เก็บไว้ในใจนะเขาไม่พูด <laughs> เขาไม่พูด แน่นอนใครจะไปพูดต่อหน้าใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้ต่อมาคือ ลูกของสาวผมทองเล่นโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์เขางง เฮ้ยโทรศัพท์มันคือกระจอกเถอะวะ ไหล โทรศัพท์แม่ โทรศัพท์ลูกคุณรวยคือกระจอกเถอะวะ โทรศัพท์กระจอกแห้งวะ เออ โทรศัพท์กระจอก บอกว่าลูกเรียนโปรแกรมหมอกโปรแกรมเมอร์แหม เออ มันใส่บ่นี่วะ เอาแล้วทีนี้เริ่มมหกรรมในการจับผิดลูกเขาแล้ว <laughs> เออ เพราะว่า <laughs> ลูกของสาวผมทองอยู่ในนิทานเรื่องนี้น่ะเขาเรียนเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี เกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์เขาว่างั้นนะ เขาว่างั้น แต่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่า โทรศัพท์มันคือจอกเถอะวะ กูว่ามัน 4-5 พันนี่แหละ <laughs> คือไม่ชอบเขา แต่ก็ไม่บอก เออ แต่ก็ไม่บอก อันนี้ผมไม่รู้ว่าสาวผมทองรู้หรือเปล่าว่า ผู้หญิงคนหนึ่งเขาคิดยังไง เขาคิดยังไงกับเธอ เออ เขาคิดยังไงกับเธอ แต่เวลาคุยกันอ่ะ กูว่าหวานหยดย้อย เออ เวลาคุยกันนี่กูเชื่อว่าหวานหยดย้อย แน่นอน เอาความน่าสงสาร เอาความเป็นแบบหญิงแกร่งโน่นนั่นนี่ มาอ้างแน่นอน ใครที่คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งไม่มีทางหรอกที่จะไม่ใจอ่อนนะครับ แล้วถามว่า เอ้ย ผู้หญิงคนหนึ่งไม่เคยยืมเงินคนนั้น ไม่เคยยืมเงินคนนี้ อันนี้อียานโกหกนะ กูเคยพูดหลายครั้งหลายรอบแล้ว แม่กูเนี่ยกำลังหลงคารมนั่นน่ะ แม่กูก็หลงคารมผู้หญิงคนนั้นนะ โอ้โห เขาพูดนี่แบบหวานหยดย้อย ขนคิงลุกปวดขี้ครับพี่น้องเอ๋ย แม่กูยังให้ยืมเงิน 2-3 หมื่นเลยนะ <laughs> นายบอกว่าไม่เคยยืมเงิน ยืม โถ่